สวัสดีครับ ผมนายชพวิทย์แซ่จันทร์
ผมชื่อนายจันทนศก
ผมนายฉัตรมงคล ศรีธิพงศ์ สาขาเทคโนโลยีไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์
โครงงานนี้มีชื่อว่าเครื่องแจ้งเตือนการล้มด้วยการประมวลผลภาพ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งครับ โดยคณะผู้จัดทำได้คำนึงถึงปัญหาของผู้สูงอายุ ที่เพิ่มมากขึ้นในอนาคตของประเทศไทยครับ และผู้ดูแลมีจำนวนไม่เพียงพอ ลูกหลานเองก็จำเป็นที่จะต้องออกไปทำงานไม่มีเวลาคอยดูแลผู้สูงอายุครับ เมื่อผู้สูงอายุเกิดอุบัติเหตุภายในที่พักอาศัยตามลำพัง และไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที อาจทำให้ผลกระทบที่จะตามมารุนแรงมากยิ่งขึ้นครับ คณะผู้จัดทำจึงนำปัญญาประดิษฐ์ที่มีชื่อว่า Move Mirror ที่พัฒนาโดยบริษัท Google มาใช้ในการตรวจจับการล้ม และพัฒนาระบบแจ้งเตือนการล้ม เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้น เพื่อลดผลกระทบรุนแรงที่จะตามมาครับ
ครับหลักการทำงานนะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมา ตัวกล้องก็จะทำการตรวจจับท่าทางของคน แล้วเอาไปประมวลผลบนเว็บเบราว์เซอร์ครับ แต่ถ้ามีการล้มเกิดขึ้นเมื่อไร ตัวกล้องก็จะทำการตรวจจับท่าทางของคนล้มนั้น เอามาประมวลผล ถ้าค่าที่ประมวลผลนั้น ตรงไปตามเงื่อนไขที่กำหนด ตัวกล้องก็จะทำการส่งสัญญาณไปที่ตัว Node เอ็ม ซี ยู และเมื่อตัว Node เอ็ม ซี ยู ได้รับสัญญาณมาจากตัวกล้อง สั่งการให้ Buzzer Alarm ดังขึ้น ส่งข้อความไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ และแสดงสถานะการล้มบนแอปมือถือที่คณะผู้จัดทำได้พัฒนามาครับ ต่อมาเมื่อมีผู้ดูแลเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ตัวเครื่องก็จะทำการหยุดการแจ้งเตือนทันทีครับ
ข้อดีของตัวอุปกรณ์นะครับ หนึ่ง พื้นที่การมองเห็นกว้างถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สอง ราคาถูก สาม ไม่จำเป็นต้องติดตั้งที่ตัวบุคคลครับ ต่อไปจะเป็นการพัฒนาและการต่อยอดครับ ก็คือจะมีอยู่ สอง ด้านครับ ก็คือด้านฮาร์ดแวร์และด้านซอฟต์แวร์ครับ ฮาร์ดแวร์ของกลุ่มพวกเราเนี่ยควรจะพัฒนาให้หลากหลายต่อพื้นที่ครับ เพื่อให้สะดวกต่อการติดตั้ง สอง ซอฟต์แวร์เนี่ยควรพัฒนาเรื่องการคาดเดาการล้มครับ เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการตรวจจับมากยิ่งขึ้นครับ